รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ หลังจากที่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ได้นำท่านผู้ชมไปท่องทะเลในอ่าวพังงาที่จังหวัดพังงามาแล้วสองตอน ในตอนนี้จะนำท่านขึ้นบกไปสำรวจถ้ำหลวงจาที่อำเภออ่าวลึกของจังหวัดกระบี่ ซึ่งจะเป็นถ้ำสุดท้ายของการไปสำรวจถ้ำในภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย ที่จริงในตอนนี้เราจะนำท่านไปสำรวจสองถ้ำด้วยกัน แต่ถ้ำแรกนั้นเป็นแค่แวะไปชม เพราะว่าเป็นถ้ำที่เล็กมาก ซึ่งอยู่บนเส้นทางที่จะไปสู่ถ้ำหลวงจา และเป็นถ้ำที่มีความสำคัญทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ โดยมีภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอายุไม่น้อยกว่า สามพัน ปี และกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานไว้แล้ว คือถ้ำมโนราในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ประกาศเป็น
เป็นแหล่งโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา
ในราชกิจจา
เกิดในทะเลลึกสลับกันระหว่างทะเลลึกกับทะเลตื้น
สัตว์ที่จะกินแมลงเล็กๆในถ้ำนะครับ ซึ่งตัวเขามีพิษที่เรียกว่าพิษ อ่อนไม่อันตราย
ท่านผู้ชมครับ ตามที่เป้ได้เกริ่นไว้แล้วว่า ในการไปสำรวจ ถ้ำหลวงจานั้น เส้นทางได้ผ่านถ้ำมโนรา ซึ่งอาจารย์นิวัฒน์ วัฒนยมนาภรณ์ ซึ่งเป็นกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น จังหวัดกระบี่ และเป็นไกด์นำทีมงานของเราไปสำรวจถ้ำของจังหวัดกระบี่มาแล้วหลายถ้ำด้วยกัน ขอให้เราแวะไปร่วมงานทำบุญจัดโดยชาวบ้าน เพื่ออนุรักษ์ถ้ำมโนรา ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้ว ทำให้บริษัทที่ได้สัมปทานทำเหมืองแร่ ในบริเวณนี้ ต้องหยุดดำเนินการไปด้วย
หัว ดีครับ อ๋อทำพิธีไปแล้ว
เมื่อเราไปถึงถ้ำมโนรา พิธีสงฆ์ได้เสร็จพอดีครับ อาจารย์นิวัฒน์ก็ได้แนะนำให้พวกเราได้รู้จักกับผู้นำชาวบ้าน ซึ่งได้นำทีมของรายการ เข้าไปชมภายในถ้ำ ซึ่งมีขนาดเล็กมาก แต่ก็มีประติมากรรมถ้ำที่สวยงาม ได้แก่หินน้ำไหลและทำนบหินปูน
สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านเนี่ยรอดจาก ลงโม่หินมาได้นะครับ ชาวบ้านก็เลยถือว่า ถ้ำภูเขาป่าแถวนี้มีบุญคุณกับชาวบ้านนะครับ ก็เลยต้องมา ทำพิธีตรงนี้ทุกปีนะครับ
เจ้าผีเจ้าป่าเจ้าเขาก็ดี
นี่เดี๋ยวแนะนำน้อง
นี่จอม
จอมครับผม
สวัสดีครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นผู้ประสานงาน ผู้ประสานงานนะครับแล้วก็
ประสานงานกลุ่มของกลุ่มที่นี่
ภาพเขียนสีที่เรามีอยู่ที่นี่ก็จะมีอยู่หลายหลายจุดนะครับ
จุดเด่นของถ้ำนี้ก็คือ ภาพเขียนสีโบราณ หรือยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีอายุมากกว่า สามพัน ปี ซึ่งกรมศิลปากรได้ศึกษาและพิจารณาแล้ว จึงได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถาน เป็นผลให้การทำเหมืองแร่และการระเบิดภูเขาก็ต้องหยุดดำเนินการไป เราเข้าไปชมภาพเขียนสีโบราณ ซึ่งอยู่สูงจากพื้นถ้ำประมาณ สองถึงสาม เมตร เป็นภาพเขียนสีลายจุดและรูปทรงเรขาคณิตจำนวนมากครับ อาจารย์นิวัฒน์บอกเพิ่มเติมว่า นอกจากภาพเขียนสีโบราณแล้ว ยังได้พบวัตถุโบราณ ภาชนะดินเผา และโครงกระดูกมนุษย์อีกด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อเราถามถึงที่มา ของคำว่าถ้ำมโนรา ชื่อเนี้ยว่าเป็นมายังไง อันเนี้ยเราได้คำตอบจาก ท่านอาจารย์นิวัฒน์ ท่านอาจารย์นิวัฒน์บอกว่าที่เนี่ย มีตำนานพื้นบ้าน เล่าสู่กันฟังว่าในอดีตเนี่ยเคยมีคณะมโนรา ที่จะไปแสดงที่วัดพระธาตุ จังหวัด นครศรีธรรมราช ระหว่างทาง ที่มาพักอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ แล้วเกิดเสียชีวิตกันทั้งหมด จึงเกิดเป็นตำนาน เล่าลือ ถึงสิ่งที่ลี้ลับ ที่อยู่ในถ้ำนี้ก็เป็นได้ นอกจากนี้ ยังมีบางตำนาน เล่าอีกว่าที่ถ้ำแห่งนี้ เคยมีสระน้ำขนาดใหญ่ มีกินรีตัวเล็กๆหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ามโนรามาเล่นน้ำอยู่ในถ้ำ จึงเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำมโนรา ทางนักโบราณคดีบางคนเนี่ยได้วิเคราะห์ว่า ถ้ำมโนราเนี่ยน่าจะเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนยุคหินใหม่มาก่อน ซึ่งไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการอยู่ถาวร หรือมาพำนักอาศัยเพื่อทำการล่าสัตว์ชั่วคราว
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
เขาได้สัมปทานแล้วนะที่นี้
ตอนนี้เขาถอนแล้ว
ก็
ถอนแล้ว
หยุดขอหยุด
ขอหยุด
ขอหยุด
เพราะว่ากรมศิลป์ประกาศเป็น
เป็นแหล่งโบราณสถานในราชกิจจา
ราชกิจจาก
็ดีนะกรมศิลป์เขาสนใจ
ประกาศให้
เราจะไปไปที่ตรงนั้นพร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
ข้าวขัดขาว เมื่อเสร็จภารกิจที่ถ้ำมโนราแล้วคณะของเราก็ต้องเดินทางต่อไป ยังถ้ำหลักของเราก็คือ ถ้ำหลวงจา ซึ่งอยู่ในเส้นทางเดียวกันนะครับ ในระหว่างที่เราเดินทางอยู่เนี่ย ท่านอาจารย์นิวัฒน์ ได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับถ้ำหลวงจา ซึ่งได้มาสำรวจครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าที่เนี่ยเป็น ถ้ำ ขนาดใหญ่ แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเป็น เป็นโถงถ้ำ และอีกส่วนหนึ่ง เป็นที่พัก ของพระสงฆ์สองรูป บริเวณปากถ้ำเนี่ย เราพบ กองเศษกระดูกขนาดเล็กและขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก คาดว่ากระดูกเนี่ยอาจน่าจะเป็นกระดูกสัตว์ และบางส่วน อาจจะเป็นได้ว่าเป็นกระดูกของมนุษย์รวมอยู่ด้วย ไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยชิ้นนะครับ นอกจากนี้เรายังพบชิ้นส่วนของภาชนะดินเผา เช่นเศษหม้อ เศษเล็กเศษน้อยแตกหักนะอีกจำนวนหนึ่ง คาดว่าอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ สามพัน ถึง ห้าพัน ปี เมื่อมาถึงถ้ำหลวงจาคณะเราก็ลงจากรถ จัดเตรียมอุปกรณ์สำรวจถ้ำ และเดินเข้าไปยังถ้ำแต่เราต้องผ่าน กุฏิพระซึ่งอยู่บริเวณนั้นเราก็ได้เข้าไป กราบนมัสการเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ย ยืน ท่านได้ยืนอยู่หน้ากุฏิ แล้วเราก็เดินไปที่ปากถ้ำนะครับซึ่งมีความสูงประมาณ สามสิบ เมตร กว้างขวางใหญ่โตมากครับมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ จึงเข้าไปกราบที่แท่นบูชา หลังจากนั้นก็ทยอยกันเดินลงไปตามทางเดิน ที่ทอดยาวลงไปตามพื้นถ้ำเราทราบจากท่านอาจารย์นิวัฒน์ว่าถ้ำหลวงจาเนี่ยมีเนื้อที่ ประมาณ สามถึงห้า ไร่ แบ่งออกเป็นโถงถ้ำอยู่ห้าโถง มีความกว้างเชื่อมต่อถึงกันได้หมด
เนี่ย
เพียงเหรอ
นี่ไง เนี่ย
อ๋อ
สี
มีลาย
สีขาวนี่จะเป็นหินปูนนะครับ เกิดในเกิดในทะเลตื้นไอ้แถบดำๆจะเป็นก็เรียก argillaceous จะเป็นพวก clay เป็นอะไรเกิดในทะเลลึกสลับกันระหว่างทะเลลึกกับทะเลตื้น
เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมา ตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
เราเข้าไปในถ้ำซึ่งมืดมาก และได้เปิดไฟคาดหัวกันทุกคน แล้วเดินลงตามขั้นบันไดดินลัดเลาะลงไปตามโขดหินและหินน้ำไหลจนไปถึงพื้นถ้ำ อากาศที่พื้นถ้ำยังเย็นสบายไม่ชื้นอับ บริเวณกว้างขวางและเพดานถ้ำสูงมาก จนมองเห็นค้างคาวเกาะอยู่ที่เพดานถ้ำเป็นฝูงๆ ซึ่งทราบจากอาจารย์นิวัฒน์ว่าเป็นค้างคาวหน้ายักษ์ทศกัณฐ์ ซึ่งเป็นค้างคาวที่พบบ่อยในถ้ำที่เมืองไทย เดินต่อไปเพียงครู่เดียวก็ได้ยินเสียงเอะอะจากทีมงานข้างหน้าว่าพบตะขาบถ้ำ คุณพ่อกับเป้ก็เร่งฝีเท้าไปหาพวกเราซึ่งกำลังมุงถ่ายภาพอะไรอยู่ ไกด์น้องบอกว่าเป็นตะขาบบ้านขายาว คุณพ่อถ่ายภาพได้จึงนำมาให้ชม
เจ้าตัวที่เรากำลังเห็นอยู่นะครับ มันคือเจ้าตะกาบบ้านขายาวนะครับผมซึ่งจะพบได้ในถ้ำหลวงจาแห่งนี้นะครับผม ตะขาบบ้านขายาวเนี่ยนะครับเป็น สัตว์ที่จะกินแมลงเล็กๆในถ้ำนะครับ ซึ่งตัวเขา มีพิษที่เรียกว่าพิษ อ่อนไม่อันตรายนะครับผมซึ่ง พิษของเขาเนี่ยนะครับจะทำอันตรายได้แค่แมลงเล็กๆนะครับ ไม่ส่งผลต่อมนุษย์นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นหัวนะครับผม จะมีหนวดยาวๆสองเส้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหาง นะครับ สังเกตได้ว่า ท่อนหางเนี่ยนะครับ ขาจะโตกว่าท่อนหัวนะครับผม ท่อนหัว ขาหรือว่าหนวดเนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับ ปลายหางเนี่ย สีก็จะเข้มกว่าบริเวณหัวนะครับผม
เป็นครั้งแรกนะคะที่เป้ได้พบ ซึ่งมีลักษณะคล้ายตะขาบผสมกับแมงมุม ไกด์น้องชี้ให้ดูตัวใกล้ๆ มีลำตัวค่อนข้างเล็ก ยาวไม่เกินห้าเซน ซึ่งมีขายื่นออกจากปล้อง ปล้องละหนึ่งคู่ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ตามบ้าน คอยจับกินแมลงและแมงมุม และไม่มีอันตรายต่อคนและสัตว์ขนาดใหญ่ เช่นหมาและแมว เนื่องจากมีเขี้ยวที่ไม่แข็งแรง จึงไม่สามารถกัดคนหรือสัตว์ที่ใหญ่กว่าได้ค่ะ นอกจากสัตว์ถ้ำคือค้างคาวหน้ายักษ์ทศกัณฐ์และตะขาบบ้านขายาวแล้ว ยังพบพื้นถ้ำบรรพกาล ซึ่งอาจารย์ชัยพรได้ชี้ให้ดู
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไป
ชั้นหินเป็นชั้นๆ และมีประติมากรรมถ้ำที่สวยงามเช่นหินย้อยหินงอก และหินน้ำไหลอีกด้วยค่ะ
ไกลสุดไกลสุดหล้าฟ้าเขียวเราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรงนั้นพร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์
ท่านผู้ชมครับ ไกด์น้องซึ่งเคย มาสำรวจถ้ำ หลวงจามาแล้วนั้น
ไกลสุดไกลสุด
ได้บอกว่า ถ้ำนี้มีพื้นที่กว้างใหญ่มาก ทั้งชั้นล่างที่เรายืนอยู่นี้ และยังมีชั้นบน ซึ่งมีประติมากรรมถ้ำที่สวยงาม นอกจากนั้น ทั้งสองชั้นยังมีสัตว์ถ้ำที่น่าสนใจและไม่พบในถ้ำอื่นๆอีกด้วย ถ้าเราสำรวจถ้ำไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสที่จะพบสัตว์ถ้ำชนิดอื่นอีก ไกด์น้องก็นำเราเดินต่อไป และใกล้ๆกับจุดที่เราพบตะขาบบ้านขายาวนั้น เราก็พบสัตว์ถ้ำอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งไกด์น้องอธิบายว่ามีลำตัวยาว สามถึงสี่ นิ้วนะ และมีหนวดยาวถึง สามสิบ เซนติเมตร หลังจากนั้นเราก็เดินสำรวจถ้ำต่อ พร้อมกับมองหาสัตว์ถ้ำอีกด้วยครับ
ตัวที่เราเจอเมื่อกี้นะครับคือจิ้งโกร่งถ้ำนะครับ ซึ่งจิ้งโกร่งถ้ำของถ้ำหลวงจาแห่งนี้นะฮะจะตัวใหญ่กว่าปกติมากนะครับ ซึ่งเจ้าจิ้งโกร่งนี่นะครับ ตัวยาวประมาณ สามถึงสี่ นิ้วในบางตัวนะครับ จากปลายขาถึงหัวนะครับผม ส่วนหนวดเนี่ยก็จะยาวเกือบเกือบสามสิบเซนนะครับ ซึ่งตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ ในกระบี่เนี่ยเท่าที่เราเจอมานะครับ มีแค่สองถ้ำนะครับ คือหนึ่งถ้ำหลวงจาแห่งนี้นะครับ สองก็คือถ้ำจันทร์ที่อำเภอปลายพระยานะครับ
เนื่องจากถ้ำหลวงจาเป็นถ้ำที่มีพื้นที่กว้างใหญ่และมีสองชั้น ซึ่งเราได้สำรวจชั้นพื้นถ้ำได้ไปได้เพียงครึ่งเดียวนะคะ ยังมีอีกครึ่งหนึ่งและชั้นบนที่ต้องสำรวจอีกด้วยค่ะ เพราะทราบจากไกด์น้องว่ายังมีประติมากรรมถ้ำที่สวยงามมหัศจรรย์อีกหลายชิ้น ตลอดจนสัตว์ถ้ำที่น่าสนใจและหายากอีกหลายชนิดด้วยค่ะ แต่เวลาของรายการใกล้จะหมดแล้ว ต้องขอนำท่านผู้ชมไปสำรวจถ้ำหลวงจาต่อในตอนหน้านะคะ
คุณผู้ชมครับ เวลาของรายการในตอนนี้ก็จวนจะหมดลงแล้วนะครับ ผมกับทีมงานก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แต่ก่อนจะจากกัน ผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ซึ่งได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ วันนี้ผมกับทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
นี่คือ สิ่งพิเศษ อีกสิ่งหนึ่งที่เราตามหาที่ถ้ำหลวงจา
ด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไป
เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่าถ้าเป็น หินปูนหรือสารที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมันจะตรง
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณ